ตูมใหญ่ๆขาใหญ่ๆเด้อจ้ะ
งามครับเนาะ
แม่นจ้ะ เอ้ยตูมนี่
ว่ามันจะได้100คะแนน
โอ้ยโอ้ย
เนื้อฝายังมีฝาเนาะนี่ก็งามคักครับผม คนบ้านป่าหากินแต่น้ำปลาครับผม
ขา
ก็หมูว่าหลายนี่
นั่นอีก
คะแนนเต็ม10คุณครูให้100 <laughs> งามโพด
งามโพด
ให้100เลย
เอ้ย
โอ้ยบ่แม่นละครั้ง
แต่อ่อนสอนแฮะ
เห็นบ่เปิดไว้นี่
นี่
โอ้คืองาม
โพดค่ะ
งามปันภูเก็ตบ่โหลดเฮ็ดก็ได้
บานเบิดนะจ๊ะ
บานใหม่ๆครับดอก
โพดโพเห็ด
โพดครับทางใต้ก็ออกหลายเด้อ
โอ้ยไข่
เอาเก็บเลยมาหอดปลากอแดงนะครับบัด
ออกจากด้านเห็ดตะไคร่แล้วเนาะจ้ะ
ครับแต่ว่าก็มีซับกันไปเรื่อยๆอยู่ครับผม
ดีเพิ่นได้น้ำเนาะจ้ะดีเพิ่นสดเนาะ
ครับมื้อนี้ฝนตกครับผม
มื้อนี้ขอใส่ถุงมือมือหนึงจ้ะ
ใส่
เพราะว่าเห็ดมื่นเนาะจ้ะ
ดอกน้องเพ็ญไปทางหนึ่งครับโอ้ยใหญ่พี่
โผดจูมโผด
ม้วนมือกึ่ง
มามามา
เอากระตาไปนำติอันหนึง
เอาอันนี้เนาะ
เออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อครับมื้อนี้ก็พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนครับผมเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าเด้อครับเจอกันคือเก่าครับผม
แม่นจ้า
เจอกันอยู่เทิงดอยเนาะ
จ้า
ครับยังบ่ทันได้ไปจากลำพูนดอกครับผมเพราะว่าพี่ใหญ่ว่าให้รอๆเบิ่งเห็ดละโงกกันว่าซั่น
แม่นจ้า
เพราะว่า FC เพิ่นก็ว่าเห็ดละโงกกำลังจะเห็นซอแซเนาะ
จ้ามื้อนี้ก็ได้เอามาสองตาเนาะจ้ะ
ครับก็สินำเบิ่งครับผมแต่ว่าเป้าหมายอีหลีนั่นสิเข้าไปป่ากอแดงเนาะน้องเพ็ญเนาะ
แม่นจ้ะก็หาไปเรื่อยๆเนาะจ้ะหาเห็ดตะไคร้เข้าไปหากอแดงเลยเด้อเด้อจ้ะ
ครับ ครับหาตะไคร้หานกยูงหาละโงกครับผม
จ้ะ
บ่ฮู้ว่าสิได้เฮ็ดหยังแหน่ครับผม
แม่นจ้ะ
ไปลุ้นไปชมน้ำลุงน้ำหลานครับให้เป็นลูกในบ้านเป็นบ้านในสวนในเด้อครับผมไปเลยครับ
จ้า
สองกระตาใหญ่ๆครับมื้อนี้ครับระหว่างทางย่างมากอะ
บาดขาเพิ่น
เข้าไม้มาเรื่อยๆเนาะน้องเพ็ญเนาะ
แม่นจ้า
ครับก็มาพอตะไคร้ครับผมพอแต่ว่าปีนี้ออกบ่หลายปานใดครับเฮ็ดตะไคร้ปีนี้ก็ออกอยู่
แต่บ่หลายเนาะจ้ะบ่คือสุปีกายเนาะ
ครับ บ่คือปีแล้วมาครับผมปีแล้วมาอยู่ออกหนักออกหลายเห็ดดานเห็ดดานเห็ดหอมเพิ่นว่าบางคนเอิ้นแต่ว่าคนโบราณเอิ้นเห็ดเขาไข่ครับผมทางอีสานบัดนี้ก็มาเป็นเห็ดตะไคร้ครับผมไปลุยต่อ
คือออกอยู่เลิกเด้ จีงามๆเนาะจ้ะ
แม่นครับ
ขาอวบๆ จุ่มเห็ดตะไคร้เนาะจ้ะ
งามๆเลยเนาะ
แม่น ตูมใหญ่ๆขาใหญ่ๆเด้อจ้ะ
งามครับเนาะ
แม่นจ้ะเอ้ย
ใหญ่กว่ากับบั้นน้องเพ็ญครับดอก
แม่น บานใหม่เด้อจ้ะ
งามๆเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
สวยๆเลยครับ
ผึ้งนกยูงเนาะจ้ะ
แม่นครับ น้องเพ็ญดอกหนึ่งครับ
เป็นสันเลยบาดนี้
กอดกันลมอุ้ม หักทางใต้ที่ก่อนอีแม่เก็บเห็ดนะ เออจังสันตัว ไปให้ไปดึงถึงๆ ขั้นจุ่มบ่ใหญ่นี่ดอกใหญ่ครับผม
แม่นจ้ะ
ขั้นจุ่มใหญ่ก็ดอกบ่ใหญ่
บานใหม่เด้อจ้ะ
แม่นครับ
ปาดเห็ดนกยูงดอกนี้เนาะจ้ะ
แม่น
ผึ้งนกยูงเนาะจ้ะ
แม่น
ปาดบ่ได้มามื้อหนึ่งเนาะจ้ะ
แม่นแดงคือๆเนาะ
ปาดแม่นเบิดเลยบ่อ้าย
แม่นครับทางใต้ก็ออกหลายเด้อ
พูดดูไข่
อ่ะเก็บเลยมาหอดปลากอแดงนะครับบัด
ออกจากด้านเห็ดตะไคร้แล้วเนาะจ้ะ
ครับแต่ว่าก็มี
จี
ซับกันไปเรื่อยๆอยู่ครับผม
ดีเพิ่นได้น้ำเนาะจ้ะ ดีเพิ่นสดเนาะ
ครับมื้อนี้ฝนตกครับผม
มื้อนี้ขอใส่ถุงมือมื้อหนึ่งจ้ะ
ใส่
เพราะว่าเห็ดมื่นเนาะจ้ะ
มื่น ดอกหนึ่ง
สวยงามขึ้นไปเอาเห็ดตะไคร้เลยเด้อ
จังลงเอากอแดงข้างใต้เนาะ
จ้ะ
เอานะให้มันเด้อเจ้าที่เจ้าทานลูกหลานมาขอกินขออยาก
ปื๊ดจุ่มนี่เอ้ยขาบ่ได้มามื้อหนึ่งเป็นแนวใหม่เลย
บานเบิดเนาะ
เสียดายดิ
ได้อยู่
บานใหม่ๆเนาะจ้ะ
นี่ครับ
ปื๊ดดอกนี่
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับมื้อนี้
เป็นตาฮักแฮะ
เป็นตาฮักแฮงเนาะ งามแฮง
อุ้ย ขา
สุดยอดเลยครับ
เอาได้ก่อน
ได้ ขึ้นมาเลย
บานใหม่เนาะจ้ะ
แม่นครับ
คืออยู่ดีแท้ ส่งสิมานอยู่เนาะจ้ะ
มา เฮ้ย ดอกผึ้งทองคำครับผม อู้ งามครับ ทองคำเด้อครับ ดอกหนึ่ง งามๆเลยครับ
ผึ้งทองคำเนาะจ้ะ
แม่นครับ
คู่หนึ่ง ตูมนี่ อันใหม่เด้อจ้ะ แดงเป็ดเลย
ฝนห่ำเนาะ
บานใหม่
สีงามแฮง งามอีหลีครับ ใหญ่โพดใหญ่โพเนาะ ใหญ่กว่าจานครับ ใหญ่กว่าหน้าน้อง
บ่ได้มามือเดียว แต่นี่หมุนใหม่ขึ้นเลย
มันลูกหลานว่าโพดครับ ใหญ่อีหลี
โพดโพหน่อย
ใหญ่ครับ
พุ่นน่ะ
ใหญ่แท้ๆ จูมสิส่ำใด
โอ้
อยู่เทิงเนาะ
จูมเพิ่น
ใหญ่คักเนาะ
นี่จ้ะ บานใหม่ๆเด้อจ้ะ
แม่นครับ
ปื๊ดขา
ขางามขาตันดีเนาะ
แม่นจ้ะ
สุดยอดเลยครับผม เห็ด
ตูมเพิ่นเนาะจ้ะ
พอแดงหลวงครับผม
เห็นแต่หลังคาเพิ่น
งามเนาะ นี่แต่ดอกงามๆครับผม
เอาได้บ่เห็ดผึ้งทองคำ
ใช่ล่ะ
นะ
โอ้โห ปีนเนาะ บ่ได้ดอก
นั่นเห็ดอีหยัง จังแมง
เพิ่งเข้า เพิ่งเข้าฆ่าคน อ้าว ออกมาจังได๋ อู้ งาม
แม่นจ้ะ เอาได้บ่อ้ายดอก
ได้ เก็บเบิ่ง ปื้อ ดอกใหญ่ครับ
จำจานเนาะ บานเบิดนะจ๊ะ
บานใหม่ๆครับดอก พลาดแล้วเมื่อวาน ได้บ่นะ
ได้จ้า เปีย
ใหญ่คักเนาะ โอ้ ขายาวลวกสวง
มาใหม่ๆ สาม ปาด บาน
งามคักเนาะ
แม่นจ้ะ
ขาอัวขาหมุก โอ้ย ยังคือแนวน่ะ ว่ามันระฆังแดงเนาะ
เลยบ่
เอาแล้ว บู๊ ว่ามันระฆัง
เอ้ย แต่อ่อนซ้อนแฮะ
เป็นแต่ระฆังเลยนี่ พู้นดอกหนึ่งอยู่เทิง เห็นบ่
เห็น มา ดอกหนึ่งเหี่ยว พู้นตูมพู้น
ใช่ มา มา อยู่ล่าง อยู่ล่างสองดอก
เอาตัวนี้ก่อน ปาด อ้าย
งามคักเนาะ
โอ้ย สีเพิ่นเลย
เดี๋ยว
พี่
ถ่ายแม่ใหญ่เบิ่งก่อนดิ
พี่อ้าย
ลาบลงหลุมเลย
พี่ พี่
เดี๋ยวก่อน ทางหลัง ทางหลังน้องเพ็ญดอกหนึ่ง กกสะแบง กกสาดหรือกกสะแบง มา มา ตายดอกนี้เอาบ่ได้ครับ เอาน้องเพ็ญเลย
เอาดอกที่เอาได้นะจ๊ะ
ครับ
บานใหม่ๆเด้อจ้ะ มาเมื่อวานนี้พอดีเนาะอ้ายเนาะ
เมื่อวานไปหาละโงก มื้อนี้มาหากอแดงครับผม
ไปอื่นบ่บอกว่าสิหา
หาไปเรื่อยๆ คนบ้านป่าหากินแต่นำป่าครับผม
ขา
ความรู้บ่หลาย นี่
นางเอก
คะแนนเต็ม 10 คุณครูให้ 100 <laughs> งามโพด
งามโพด
ให้ 100 เลย
เอ้ย
ครับ ดอกหนึ่ง
เออ บาน บานใหญ่
ๆ ขั้นส้ม
แม่น
เห็ดส้ม แซ่บ
เฮ้ย ดอกหนาแฮงอ้าย
แซ่บเลย นี่ครับ ดอกหนึ่ง
ดอกหนาขาใหญ่นะจ๊ะ
คือมีบ่
ขา บ่มี
คานขึ้นมา สั่นตะนาย
เสียดาย
สั่นคักสั่นแน่ พุ้นน่ะ บ่ดอก
บวม
บวมเพิ่นว่า โอ้ย กายเห็ด กายเห็ดดอกหนึ่ง ดอกน้อยบ่เลยกาย
เอาดอกนี้นะ
เอาเลย ขึ้นบ่ทันได้ ย่านมือล้มกับบ่น่ะ
นี่
มีแต่ดอกงามๆ
บานใหม่ๆเด้อจ้ะ
จูมเพิ่นเด้อ
เอาบ่ได้
บ่ได้ซ้ำดอกหนึ่ง
ออกล่า
ออกล่า
บานใหม่เด้อจ้ะ ตูมนี่
ว่ามันจะได้ 100 คะแนน
โอ้ย โอ้ย เนื้อ
เนื้อฝายังมีฝาเนาะ นี่ก็งามคักครับผม
อื้อ จูมนี่
งามแฮงเนาะ
แม่นจ้ะ
อื้อ บักใหญ่
จูมนี่นะจ้ะ
ทำไมเป็นใหญ่เนาะ สิงามคัก
แม่น ปาด
สองดอกเนาะ เก็บเลยแม่ สองดอกงามๆครับผม
แม่นจ้ะ เอ้ย
อู้ ดอกใหญ่ครับ
อู้ย อู้ ปวกกัด
งามครับ แม่นบ่นี่ เป็นแดงๆ
สองดอก
แดงคือ
สองดอกสวยๆ ปื๊ด จุ่ม คักแท้
ขางามเนาะ
พูนอายดอกหนึ่ง มันแต่ขา
มันแต่ขา อู้ งามเลย ขาอ้วน ขาตื้อดีเนาะ
แม่นจ้ะ
เห็ดหอม
ป๊าด
เห็นบ่เปิดไว้
แม่น
อู้ คืองาม
โพดขา
งามปานผู้เก็บบ่โลดเห็ดก็ได้ พูนเทิงๆ ดอกหนึ่ง ไม้เต็งย่างกันเลย เห็นบ่
เอาได้บ่เนาะ
โอ้โห
เด็ดใหม่ขึ้นเลย
ได้
โอ้ย บานใหม่
บานใหม่ๆ แข็งๆ มดแดงคนหอมเห็ด
ปาดโพดโพเห็ด
โพดอีหลีเนาะ
แม่นจ้ะ ดอกนี่
งามคักเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับ ถึงๆ บานก่อนคนนี้
บานใหม่เนาะจ้ะ โอ้ย ขา
ขาใหญ่เนาะ ขาใหญ่ ขายาวครับ
จูมเพิ่นแฮงคักเนาะจ้ะ
ขาขาว ขาขาวแฮง
จูม
เอ๊ะ พี่
โพดจูมโพด
ม่นมึงกึ่ง โพดอีหลี
ตาที่สอง เกือบเต็มแล้วเนาะจ้ะ
มีแต่งามๆ มื้อ
ถึงจุ่มหนึ่ง ผึ้งทองคำเนาะจ้ะ
นี่ครับ
เอาดอกได้ก่อน
ดอกไต่น้องเพื่อน เก็บล่างบนเทิงรถ
จูมเพิ่น
งามคักเนาะ พี่ ได้จูมใหญ่ๆ ปาด ดอกนี่ น้องเพ็ญไปทางหนึ่งครับ โอ้ย ใหญ่ครับ นี่ครับ ดอกหนึ่ง ดอกนี้บ่ได้ครับ อ่อน แตกหมดเลย
จุ่มเนาะจ้ะ
จุ่มใหญ่ จุ่มงามครับผม
เจ้าราคา นะ จุ่มบักใหญ่เนาะจ้ะ
ละโงกเหลืองเด้อครับ ดอกงามอยู่เนาะน้องเพ็ญเนาะ
แม่นจ้ะ บ่เอาปอกเด้อจ้ะ
ครับ บ่ปอกครับ เปื้อนแฮง ขออนุญาตถอดปอกมื้อนี้
เอ้ย บาน
ได้บ่เนาะ
บ่ได้เด้อจ้ะ บานใหม่ๆ นะจ้ะ
กำลังงามบ่ จูมเพิ่นเนาะ
แม่นจ้ะ ป๊าด จูมนี่เนาะจ้ะ
งามคักเนาะ
สีเพิ่นเนาะจ้ะ
บานหนึ่งอยู่เทิงเด้อครับ บานใหญ่ ขาบักใหญ่
เด่นแฮงหลาย ขาเลย ป๊าด
เบิ่งขา เอาท้องมาเบิ่ง โอ้ หน้ามาเบิ่งนะ งามคัก
อืด
งามเนาะ
แม่นจ้ะ เอาได้บ่เนาะ
ปีนเบิ่ง
อ่อน
อ่อนบ่
แม่นจ้ะ
อ่อนเอาเถาะ
เอาได้
โอ้ งามแท้เนาะ
เอ้ย บานใหม่ ดอกขาวๆนะจ๊ะ
แม่นครับ สุดยอดเนาะ ปี๊ด อีพ่ออีแม่ สองกะต่าบักใหญ่ครับ บานจุ่มเพิ่น ติดไหนกันเลย กำลัง
กำลังหมุน ดอกนี้เนาะจ้ะ
งามคักเนาะ อุ้ย
ป๊าด สองดอกนี้เนาะจ้ะ
คู่แฝด งามคักเนาะ
แม่นจ้ะ นี่คือไข่เนาะจ้ะ
แม่นครับ
ออกใหม่ๆเด้อจ้ะ
ข้าวขาวหรือว่าผึ้งไข่ครับผม งามเลยตัวล่ะ
แม่นจ้ะ ผึ้งทองคำ
ตัวงามเลย โกย
ผึ้งนกยูงเนาะจ้ะ
แม่นครับ อยู่ใต้สองดอก สีแดงจึ่งขึ่ง
บานใหญ่เนาะจ้ะ
งามคักเนาะ
แม่น
หมูดูด
ผึ้งทองคำเนาะจ้ะ ปื๊ด
โอ้ย
ขา
งามแท้เนาะ งามโพด งามโพด จะมันงามคัก บ่มีก็หาใส่จังได๋
จุ่มใหญ่ๆเด้อจ้ะ
งามคัก งามคัก งามคัก
มา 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 มา
เอากะต่าไปนำติ อันหนึ่ง
เอาอันนี้เนาะ
เออ นี่ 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 อุ้ย
ป๊าด มีแต่ดอกพอดีเลย
พอดี พอดีเลย อุ้ย สวงบ่บัดนี้ สวงบ่บัดนี้ สวงแท้ สวงว่า สวงวะ สวงวะ เพิ่นว่า
บานใหม่เนาะจ้ะ
โอ้ย ดอกหนึ่ง
มีแนวใส่แล้วเด้อจ้ะ
นี่มีอยู่ ถุงมีอยู่
เอาถุงเนาะ พู้น
ถุงฮะ
ไปเลย
มาทีละ ย่างก่อน ก่อน ย่างก่อน
ตูมใหญ่
ได้ละ อู้ คืองาม อู้
คักเนาะ
คักโพด คักโพด โพดคักโพด
หมานโพด หมานโพด
อีพ่ออีแม่ ครับผม
เต็มจนล้น
เต็มจนล้น ไปหากะต่าเก่าซะก่อน ครับ อะไรอวยเนาะบัดนี้เนาะ อวยเมือครับผม ไปเบิ่งคร่าวๆก่อนครับ นี่ เดี๋ยวไปเลี้ยงไปแต่งใหม่เนาะ
ละโงกขาวเนาะจ้ะ
ละโงกกำพร้าเด้ ละโงกดอกเดียวนี่
ละโงกแม่ย่า ตะไคร้เนาะจ้ะ นี่ ปาด
ดอกแฮงงามเนาะ
แม่นจ้ะ ตะไคร้เด้อจ้ะ ผึ้งนกยูงเนาะจ้ะ
งามครับ
ผึ้งนกยูงเนาะจ้ะ ยอดได้ยอดหมานเด้อจ้ะ
ครับผม มื้อนี้ก็หมานเต็มสองกะต่าใหญ่ๆครับผม
แม่นจ้ะ หมานโพดหมานโพดเนาะจ้ะ
ครับ กะต่านี้กอแดงล้วนๆเด้อครับ กะต่านี้ก็สิมีตะไคร้จูม ตะไคร้บานเนาะ
แม่นจ้ะ แล้วก็มีเห็ดเผิ้ง เห็ดละโงกเล็กน้อยเนาะจ้ะ
ครับ ละโงกบ่หลาย
จ้ะ แล้วก็ส่วนมากก็สิเป็นเห็ดกอแดงเนาะจ้ะ
ครับ มื้อนี้หมานกอแดงแฮงครับ
แม่นจ้ะ
กะต่านี้ก็สิมีนกยูงเล็กน้อยเนาะ
จ้า
เห็ดเผิ้งเหลืองทองคำครับผม นี่งามๆนี่
จูม
บ่แม่นขี้ร้ายเด้อครับ นี่ ยกขึ้นมาเบิ่งน้องเพ็ญดอกเห็ด งามอีหลี แซ่บครับผม มีรสหวานนิดๆ กลิ่นหอมครับผม เป็นเอกลักษณ์แฮงครับ ครับ มื้อนี้ก็หมานสุดยอดเนาะ
จ้ะ อลังการคือเก่าเนาะจ้ะ
ครับ มาพ้อคนหนึ่งเนาะ ครับ มาบ่ทันเพิ่น <laughs> ครับ บ่เป็นหยังครับผม เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้เข้าทุกหมาย ทุกหมายปานใดเนาะ
จ้ะ เพิ่นก็ได้ไปตะกร้าผ้าหนึ่งเนาะจ้ะ
เข่งเนาะ
แม่น
เข่งใหญ่หนึ่ง <laughs> มาพ้อเพิ่น อุ้ย คักแฮงครับ ได้แต่ตูมเลย บานงะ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  โอ้ งามอีหลี
จ้ะ
แดงเต็มกะซ้าเพิ่นหังบ่ได้ถ่ายเนาะ ครับผม ก็เกรงใจเพิ่นครับผม ครับ ก็เลย เพิ่นว่ายังเหลืออยู่เพิ่นว่า <laughs> เข้าไปหาต่อครับผม เพราะว่าเพิ่นมาแต่เดิกครับผม เพราะว่าเพิ่นเป็นคนพื้นที่เนาะ น้องเพ็ญเนาะ
จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าแหน่เด้อจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ
ครับผม ขอบพระคุณหลายๆเด้อครับ ที่เข้ามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผม ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผม ขอบพระคุณทุกๆการติดตามครับผม ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจเด้อครับ ขอบพระคุณทุกๆพื้นที่ครับผม ทั้งในและต่างประเทศครับผม ก่อนสิอำลาพาจาก ก็ขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนครับผม มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองครับผม ให้สมความมุ่งมาดปรารถนาครับผม ให้อายุมั่นขวัญยืนครับผม อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลาน ไปโดนๆครับผม สำหรับคลิปมื้อนี้ก็อำลาพาจากแล้วเด้อครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ